คำว่าเสียเวลาในภาษาจีนก็คือคำนี้ค่ะ浪费时间浪费时间มีความหมายแปลว่าเสียเวลา มาจากคำว่า浪费ที่แปลว่าใช้อย่างฟุ่มเฟือย ใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย บวกกับคำว่า时间ที่แปลว่าเวลา ปกติแล้วถ้าเป็นการใช้เวลาค่ะ เราจะใช้คำว่า花ซึ่งคำนี้มีความหมายแปลว่าดอกไม้ได้ด้วยนะคะ และหากเป็นคำกริยา花จะแปลว่าใช้ เช่น花钱ใช้เงิน花时间ใช้เวลา และหากเป็นการใช้อย่างฟุ่มเฟือยก็คือคำว่า浪费浪费时间จึงแปลว่าเสียเวลา ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้กันค่ะ太浪费时间了太浪费时间了太浪费时间了เสียเวลามากเลย หรือว่าเสียเวลาจังเลยก็ได้ค่ะคำว่าไทแปลว่า มากๆ เกินไป太浪费时间了เสียเวลามากเลยคำนี้ก็ใช้บ่นนะคะ เวลาที่เราทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันเสียเวลาก็สามารถพูดแบบนี้ได้เลยค่ะ别浪费时间了别浪费时间了อย่าเสียเวลาเลย ประโยคนี้เปลี่ยนจากคำว่าไทเป็นคำว่าเปียนะคะ เปียแปลว่า อย่า ไม่ต้องเปีย浪费时间了จึงแปลว่า อย่าเสียเวลาเลย你别在我身上浪费时间了你别在我身上浪费时间了你别在我身上浪费时间了คุณอย่าเสียเวลามาอยู่กับฉันเลยคำว่า在แปลว่า อยู่ ที่คำว่า身上คำนี้แปลว่า ข้างกาย หรือว่าแปลว่าบนตัวนะคะ在我身上ก็คืออยู่ข้างฉัน อยู่กับฉัน ตามด้วยคำว่า浪费时间เสียเวลา ประโยคนี้จึงแปลว่า คุณอย่าเสียเวลามาอยู่กับฉันเลย我不想浪费时间和你争辩了。我不想浪费时间和你争辩了。我不想浪费时间和你争辩了。ฉันไม่อยากเสียเวลาโต้เถียงกับคุณ คำว่าเสียงแปลว่าคิดหรือว่าอยากนะคะ不想แปลว่าไม่อยาก浪费时间เสียเวลา เสียเวลาอะไร和你ก็คือแปลว่ากับคุณ กับเธอ และคำว่า争辩争辩คำนี้แปลว่าโต้แย้งหรือว่าโต้เถียงค่ะ 做爱的事不是浪费时间。做爱的事不是浪费时间。做爱的事不是浪费时间。ทำในสิ่งที่รักไม่ถือว่าเสียเวลา คำว่าจั่วแปลว่าทำนะคะ คำว่าอ้ายแปลว่ารัก คำว่าชื่อแปลว่าสิ่ง ธุระหรือว่าเรื่องราวนะคะจั่วอ้าย的事จึงแปลว่าทำในสิ่งที่รัก不是ไม่ใช่ ในประโยคนี้แอดแปลว่าไม่ถือว่านะคะ不是浪费时间ไม่ถือว่าเสียเวลา และเรามาดูที่คำว่า浪费กันอีกครั้งนะคะ คำนี้อย่างที่บอกค่ะ แปลว่าการใช้อย่างฟุ่มเฟือย การผลาญ การใช้แบบทิ้งขว้าง หรือว่าสุรุ่ยสุร่าย คำนี้นอกจากจะใช้กับคำว่า时间ที่แปลว่าเวลาได้แล้ว ยังสามารถใช้กับคำนามอื่นๆได้ด้วยค่ะ ไปดูตัวอย่างกันได้เลยค่ะ不要浪费粮食。不要浪费粮食。不要浪费粮食。อย่ากินทิ้งกินขว้าง คำว่าปู่เย่าแปลว่าไม่ต้อง หรือว่าอย่านะคะ浪费粮食粮食คำนี้นะคะ แปลว่าอาหาร ข้าวปลาอาหาร ประโยคนี้นะคะ ถ้าแปลแบบตรงๆตัวก็จะแปลว่า อย่ากินข้าวปลาอาหารแบบทิ้งๆขว้างๆ หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายก็คือ อย่ากินทิ้งกินขว้างนั่นเองค่ะ你这样花钱太浪费了。你这样花钱太浪费了。你这样花钱太浪费了。คุณใช้เงินแบบนี้มันสุรุ่ยสุร่ายเกินไป คำว่า这样แปลว่าแบบนี้ เช่นนี้花钱ก็คือตัวอย่างที่พูดไปในตอนต้นนะคะ แปลว่าใช้เงิน太浪费了สุรุ่ยสุร่ายเกินไป และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ浪费时间就是浪费生命。浪费时间就是浪费生命。浪费时间就是浪费生命。การผลาญเวลาก็เหมือนการผลาญชีวิต หรือจะแปลว่าการใช้เวลาอย่างไม่รู้คุณค่า ก็เหมือนการใช้ชีวิตอย่างไม่รู้คุณค่า คำศัพท์เพิ่มเติมในประโยคนี้นะคะ ก็คือคำว่า生命生命คำนี้แปลว่าชีวิตค่ะ